ดแล้วยศ
ได้
มันกด เรียกกดเรียก
เอาให้แบงค์คิด ไป
ได้ยิน
แป๊บนึง พี่ก้าดูอะไรพี่ก้า พี่ดูอยู่ เอ้ย ไม่ได้ พี่ก้าของพี่ก้าได้ยินไหมพี่ก้า ของพี่ก้าได้ยินเพลงไหม เทียนได้ยินเพลงไหม เปิดดังๆดู
เปิดยา
เทียนได้ยินไหม
บน
ยาวเลย
ออกมาแล้วก็ตายแม่งมากล้า
พี่ก้าเฮ้ยเดี๋ยวตายเลยได้ยินเพลงยัง ตายเลย
จะระเบิดกู ผมทำอย่างไรมาแรง
ได้แล้ว มาสอง
แม่งเอ้ยมาเอหมดเอหมดแล้วโว้ย แม่
Bomb has been planted.
ไม่อยากจะให้หมาก็มันไม่ได้กินมา
All right, let's move out.
กดแล้วทำไม
ไม่เยอะได้กินอย่างไม่ดี ไม่มันเอาสายย่อเพื่อน
มึงก็มาซ้อนกูกล้ามาซ้อนกู
คุณได้ยินยัง ได้ยินยัง
เอาเลยโอ้ยมึงไปทำอะไรมา
ได้ยินยัง
แม่งเอ้ย
อะไร
ด่ามันไม่ด่ามึง
ปาคุย
All right, let's move out.
โอ้แม่งเอ้ยมาโคคุย มาโคแล้วมาโคมึงอ่ะ
อ้าว
เออไม่ต้องเปิดหรอกไม่ได้ยิน
All right.
กล้าคุยมึงกล้า แทน มาดูทำไปดีบักถ้ามันมาบอกพี่พี่ใส่มันอยู่ในห้อง บอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปของผมด้วยกันไอ้บอลก็ได้ไปเลย
เดี๋ยว
ยาว
เดี๋ยวอย่าไป
เดี๋ยวอย่าไป
ผมว่าอย่าไปรู้จักครับอย่าไปไหม
อะไรนะแตกหนึ่ง ยาวตาย
คุณนะบน
เออเออ
มาแล้วเลย
เจ๊กันน้องหลุด หลับยากแล้วลองนะ หลับยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลับยาก โอ้ยอดยอด ขึ้นมา
แทนดูช็อตไม่ช็อตไม่ช็อตช็อต
Okay.
เดี๋ยวเบบนกับก้าเบบนกับก้า
เดี๋ยวทำยาก
แทนดูไว้ เอามาตาแทนมา
เก่งที่เดียวเลย
เอา
พวกเรา
เอา
เอาเดี๋ยวมันตายหัวพอดีไอ้เชี่ย
อะไรวะ
แล้ว ไม่มีนะฮะ
ท่านจัดการ
ของตันยกโต๊ะเข้าแฟนเอ้ยพี่ก้าของตันยกโต๊ะเข้าแล้ว
กัน เฮ้ย
มาโค้มา สวยได้อีกหนึ่ง
อะไรวะทำไมกูถอดไปเหรอวะ
อุ้ยเลยมาแล้ว
เปลี่ยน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 
เอ๊ะ แล้วเราให้ ตาย เยี่ยมาโคมาเจอ
อะไร
จะมาโคมาเจอสวย สวยยอด
ให้ดูแทนช็อตสองหมดเลย กวงแล้วมึงใหญ่กลัวจริงแม่งเนี่ย
ยิงสนามแม่งขี้แตกเลย
จำตำแหน่งแทนมาแทน ไอ้นี่
มาแล้วมาแล้วมาเจอมาเจอไปเลย โอ้ โอ้ มาเจอมาเจอเพื่อนมาเจอ
ตัวไหนตัวไหนโอ้ ไปแทนเลยไปแทนไปแทนหน่อยมาแล้วเล่นก้า ไม่แทนเพื่อนแล้วหน่อย แม่แค่อยู่
มาโค โอ้โห เริ่มมาแล้ว90เลย ผู้ชาย ที่แมวนะเดินผ่านเดินอวด
กลับมากลับมา
เอายาว โอ้ไม่น่ามาสารเลย
โอ้แม่งเอ้ยควยมาโคแม่งนี่ แม่งชอบมาแบบไป ชอบแม่งฟันมือแม่งฟันมือเดือดแฟ
เหนื่อยไม่ได้ยังไง
แม่งฟันมือเดือดแฟแม่งโว้ตากายาก้าสังหารดิ ว้า ครับมึงไม่ได้แดกกูหรอก
Okay, let's go.
ชนะป่ะ
อะไรอะไร แหละ
เอา มาแล้ว
สอง
ไม่เหลืออะไรคนเดียวเหลือเดียวหนู ฮะ มีหรือยัง
เอาละ
เอ เอา อันดา
ได้ได้
เอบีวัต โอ้มันบาดเจ็บ
มายัง มาได้ยังมาได้ยัง
ไอ้เหี้ยเดินอยู่นี่อยู่นี่ชวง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  ชวง
โอ้ ย
ของหวง
มองไม่เห็นมันไง ไม่เล่นแม่งมาโคหวยเลย
เล่นเร็วคนก็ได้
มามามาเอามาเอามา
เอาเลย เชี่ย เดี๋ยวให้เราสอนเร็วๆเด้ เดี๋ยวก่อนนี้ที่ลา รุ่นไอเทียม100เดี๋ยวไปได้ตังค์2,000
แล้วแม่งกูดังหาย
นั่นเลย โอ้ ขี่ม้าเลยไง
อ๋อมันไปไหนคนหนึ่งอ่ะ โอ้ยลม
จ้า
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้บาบู
เย็ดมาเย็ดเย็ดเย็ดมายังเย็ดมายัง
ฮะยัง
All right, let's move out.
ทำมาทำมาทำมาหนึ่ง ทำกันเยอะหน่อยดิเออวิ่งเข้าไปเอง
โอ้โหแป้งเลย เร็วเร็วเลย
มาที่ลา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 จะให้กูตายก่อนบ่
หลังตัวนึงเด้อ
อย่าไปไหนอย่างเดียวที่ล่ะ
เฮ้ยไปหลัง market แล้วไปหลัง market แล้วไปหลัง market แล้ว
ของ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 
มันไปหลัง market แล้ว
ไอ้หนู ไอ้หนูบาดเจ็บไอ้หนูบาดเจ็บ อยากเล่นกีฬาอยากเล่นกีฬา เออเนี่ย มันก็จะหมดแล้วกี่ดอก เวลาเที่ยงมันเป็นหมดอีสัตว์
แม่เป็นไงล่ะเจอฝีมือเนี่ย
Okay, let's go.
เสียงหัวครับพี่น้อง แต่
เวลามาทำมาทำมาโอ้ยเออ อ้าว เย็ดเย็ดเย็ดเก็บเก็บเก็บเอา
เย้ย เอ้า มาละ
นี่แล้วกูใส่มันให้ดูมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มาก็จริงแล้ว อ๋อเฮ้ยมีใครมาเพื่อนกูเลย เจริญพรยาผู้ ไประวังระวัง สวย เสร็จ
All right, let's move out.
ทำไมต้องมาไปเอไปบีทำไม
Fire in the hole!
ไปเลยเข้าไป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 
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้แม่ไม่เข้าไปไงก็กูเข้าไป
เหี้ยนี่ลงเกียร์หัว
จัดการให้มาจัดการ
อะไรยัดตู้อะไรยัดตู้ อะไรยัดตู้เพื่อน มีเราในตู้
เกี่ยวจะเป็นจอจากทาง
Has been planted. ใครมันจะ
ไอเบียที่
นี่ เอาแก้มึงอะมาให้กูถ่ายคลิปมึงจะโหด นี่ มึงดู อะไรสัตว์
พูดกับคนดีๆหน่อยเหี้ย
All right, let's move out.
ครับ คำที่พวกผมไปครับมันมีความหมายมาก ดัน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  ดันมันดันมามันดันไปยาวไปยาวไปยาว ไปยาวไปยาววิ่งวิ่งเรื่อยไปก็ไปตายก็อยู่ ไปยาวไปยาว
สวย
ไปยาวกลับมาครับ มามา ผมไม่กล้าเออมึงดูกูใจเกินร้อย
เจ๊จะปาระเบิดเจ้าของ
แม่งเอ้ยอยู่หลัง
เอ้า กูกดตีไม่ได้วะ ไม่เป็นไร
เอาไปเอาอะไรไปเอาอะไรเดินทางแยกให้หน่อยเดินทางแยกหน่อย เดินจะเดิน
เตรียมยึดเตรียมยึด เคลียร์ของเตรียมยึด
ไปก็ไปคนละทาง เอบักเอบักบีบักบีบัก นั่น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  มึงไงอย่างนั้นน่ะไงจบ ดูแลอย่างให้กูดุม เอดีกว่าแม่งมาทีไม่เวิร์ก
มาดิ
อะไร
ไปดิ
เย้เดี๋ยว
เราทำแล้วมัน
มาบ้า
เอาไปนี่
มาแล้วมาแล้ว
แม็ก
เออตายเหมือนเจ้าของ
เอ้ยสามแยก โอ้ยมีแต่คนนะเนาะ
Double kill.
เอ้ยไอ้
ตีกันเลย
เอาเงินเอาเงินนะ เอาเงินมัน